ตอนที่สองร้อยแปดสิบแปดปมในใจของเยี่ยนชิว หลินจื้อเป่ยไม่ได้สนใจความเป็นความตายของเยี่ยนชิวแต่เขาก็ไม่อาจจะปล่อยให้คนของเขาตายได้ หากเขาไม่อาจจะทำให้โหเทียนหมางไม่พอใจได้อุชิงฉวนก็ยิ่งกว่า ดังนั้นเขาจึงได้แต่ทำลายฐานการบ่มเพาะของเยี่ยนชิวต่อหน้าโหเทียนหมางและไล่เยี่ยนชิวออกจากพันธมิตรร้อยสำนักหลังจากที่โหเทียนหมางจากไปแล้วเขาค่อยให้คนไปช่วยเยี่ยนชิว ไม่ต้องพูดแล้วออกไปหาตัวเยี่ยนชิวกันจานเทียนเสียงรีบออกจากปราสาทไป ฐานการบ่มเพาะของเยี่ยนชิวถูกทำลายไปแล้วด้วยเวลาที่ผ่านไปเพียงไม่นานนี้เขาคงเดินทางไปได้ไม่ไกลนักจานเทียนเสียงบอกให้คนไปตรวจสอบเรื่องนี้และรีบไล่ตามเยี่ยนชิวไป ในถนนเส้นหนึ่งเยี่ยนชิวยังคงเดินหน้าอย่างไร้จุดหมายผู้คนรอบๆดูคึกคักแต่เยี่ยนชิวกลับดูเย็นชาราวกับเป็นหมาไร้บ้าน หลังจากที่ดิ้นรนในพันธมิตรร้อยสำนักมาหลายร้อยปีเยี่ยนชิวก็ถือว่าที่นี่คือบ้านของเขาตอนนี้เมื่อเขาต้องออกจากพันธมิตรร้อยสำนักเขาจะไปที่ไหนได้ ในสายตาที่ว่างเปล่าของเยี่ยนชิวมีแต่ความสิ้นหวังโลกนี้กว้างใหญ่แต่กลับไม่มีที่สำหรับเขา หลายร้อยปีผลลัพธ์ของความพยายามมาหลายร้อยปีกลับหายไปในข้ามคืนเยี่ยนชิวสิ้นหวังพังไปหมด ตอนนี้เขาไม่ใช่ผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่อีกแล้วความยิ่งใหญ่ที่เขาเคยมีไม่เหลืออยู่แล้วอยู่ๆเท้าของเยี่ยนชิวก็ชะงักเมื่อได้ยินเสียงที่คุ้นหูเขาคิดว่าเขาหูฝาดเขาส่ายหน้าและยิ้มแห้งๆออกมา จากนั้นเขาก็เดินต่อไป ผู้อาวุโสเยี่ยนชิวจนได้ยินเสียงนั้นอีกรอบเยี่ยนชิวจึงหยุดไม่นี่ไม่ใช่ว่าเขาหูฝาดมันมีคนเรียกเขาอยู่จริงๆเสียงนี้คือเสียงของรองหัวหน้า เยี่ยนชิวหันกลับมาสายตาของเขามองเห็นแต่ภาพมัวๆแต่ก็พอเห็นเงาของจานเทียนเสียงเดินเข้ามาอยู่ รองหัวหน้าจานเยี่ยนชิวตะลึง ผู้อาวุโสเยี่ยนชิวในที่สุดข้าก็หาเจ้าพบจานเทียนเสียงเดินเข้ามาหาเยี่ยนชิวและพูดขึ้นมาด้วยรอยยิ้มโชคดีที่เจ้ายังไปไม่ไกลนัก เยี่ยนชิวเป็นคนเก่าแก่ในพันธมิตรร้อยสำนักศิษย์ที่เขามีก็สูงเป็นอย่างมากแม้แต่จานเทียนเสียงที่เป็นรองหัวหน้าก็เข้าร่วมพันธมิตรร้อยสำนักที่หลังเยี่ยนชิวจากมุมมองนี้แล้วจานเทียนเสียงและผู้อาวุโสส่วนใหญ่ก็ถือว่าเป็นหลานของเยี่ยนชิวก็ว่าได้ หัวใจของเยี่ยนชิวหล่นวูบและมองไปที่จานเทียนเสียงรองหัวหน้าจานฐานการบ่มเพาะของข้าถูกทำลายแล้วข้าโดนขับไล่ออกมาหัวหน้าไม่คิดจะปล่อยข้าไปงั้นหรือ เห็นได้ว่าแม้ว่าเขาจะยอมรับการลงโทษแต่ในใจของเขาก็อดแค้นเคืองหลินจื้อเป่ยไม่น้อย จานเทียนเสียงไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องให้ดีผู้อาวุโสเยี่ยนชิวข้าคิดว่าเจ้าจะเข้าใจหัวหน้าผิดไป เข้าใจผิดหรือเยี่ยนชิวฮึดฮัดออกมาฐานการบ่มเพาะเขาถูกทำลายและถูกไล่ออกจากพันธมิตรร้อยสำนักนี่คือความจริงที่ไม่อาจจะปฏิเสธได้ทำไมเขาถึงเข้าใจผิด เมื่อเห็นสีหน้าเศร้าสลดของเยี่ยนชิวจานเทียนเสียงก็ส่ายหน้าและพูดขึ้นผู้อาวุโสเยี่ยนชิวเจ้าอย่าเกลียดชังหัวหน้าเลยเขาทำแบบนี้ก็เพื่อเจ้า เยี่ยนชิวเงียบไม่พูดอะไรออกมา เกลียดทำเพื่อข้า หัวหน้าได้ออกจากสำนักงานไปก่อนที่เขาจะไปเขาได้บอกให้ข้ามาหาตัวเจ้าจานเทียนเสียงเข้าใจความรู้สึกของเยี่ยนชิวเขาอธิบายด้วยสีหน้าจริงจังหัวหน้าบอกข้าให้ข้าพาเจ้ากลับไปที่สำนักงานโดยไม่ให้คนอื่นพบเห็นอีกอย่างแล้วเขาได้เตรียมยาให้กับเจ้าด้วย หลังจากที่บอกสิ่งที่หลินจื้อเป่ยบอกมาจานเทียนเสียงก็พูดขึ้นเอาจริงๆแล้วนี่คือผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแล้วหากหัวหน้าไม่ลงโทษเจ้าโหเทียนหมางก็คงไม่ยอมผลลัพธ์มันคงจะแย่กว่านี้ หากโหเทียนหมางไม่พอใจ แน่นอนว่าเขาต้องลงมือด้วยตัวเองหากเขาลงมือเยี่ยนชิวจะรอดไปได้ยังไง เมื่อได้ยินแบบนั้นเยี่ยนชิวก็นิ่งอึ้งไปเขามองไปที่จานเทียนเสียงและถามขึ้นมาด้วยสีหน้าจริงจังหัวหน้าพูดแบบนั้นจริงๆหรือ แน่นอนจานเทียนเสียงพูดขึ้นมาด้วยรอยยิ้มเรื่องแบบนี้ข้าคงโกหกเจ้าไม่ได้เอาล่ะเจ้าควรหาที่พักก่อนข้าจะให้คนไปรับเจ้าทีหลัง เยี่ยนชิวพยักหน้าหัวหน้าล่ะ